เดี๋ยวรอบนี้เฮาสิมาเอาปลาข่อนไปเฮ็ดแนวกินแลงเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันกะเริ่มบกลงแล้วค่ะ โอ้
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ย นี่ใส่ โอ้นานนานนานดูถูกปลาข่อนใส่เอ้านี่นี่นี่ ใส่งามๆค่ะ
วางลงรูปอ่ะ
นี่โอ้ พ่อตาก็เอาดีไว้ตำบักหุ่งเนาะพ่อเนาะ
เป็นอะไรบอกอ่ะ
น่ะ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาเอาปลาข่อนค่ะ เป็นคลองอยู่ข้างทางใกล้ๆห้วยนี่เนาะค่ะ รอบก่อนนี่เฮามา น้ำมันย่างหลายค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เฮาสิมาเอาปลาข่อนไปเฮ็ดแนวกินแลงเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันกะเริ่มบกลงแล้วค่ะเฒ่าตามเพิ่นเริ่มกั้นคูน้ำแล้วพุ่นค่ะ เดี๋ยวเฮาสิเอา ประมาณ2บวกเนาะความตั้งใจค่ะ แต่ว่าจักสิทันซ้ำใดเนาะเพราะว่าตอนนี้กะเริ่มค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาข่อนนำกันเลยค่ะ เฒ่าตั้มคือบ่เฒ่า
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดคูสูงๆเลยเนาะ นี่ กั้นคูก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาจังสิสาน้ำเนาะเดี๋ยวเฮาเอาบวกนี่ก่อนแล้วก็จังสิถอยน้ำต้นน่ะลงมาเนาะเฒ่าเนาะเอาแค่2อันนี้เนาะ ตะเวนอยู่ปลายไม้ล่ะค่ะ พี่น้อง
พวกนั้นก็สิงานสร้างอยู่
มัน
<laughs> พวก
บ่เสมอเนาะเฒ่าเนาะมันกว้างเนาะ
อ่ะไปลุยครับ
ไปเดี๋ยวสาน้ำเลยเฮาสิค่ำก่อน หาแนวไปเฮ็ดกินแลงเฮา
ไปเบิดแล้ว
เอาล่ะเฒ่าตั้ม ข่อยแนมเบิ่งข่อยว่ามันเป็นมิดๆปลาบืนหนีเบิดล่ะ
บืนขึ้นพ้นเบิดอ่ะ
เห็นกับตาเลยค่ะปลามันบืนขึ้นบวกเทิงเนาะแต่ว่าเฮาก็สิซาวหาอยู่ค่ะ
เอาไปปลาเข็งปลา
ซุ่มปลาเข็งปลาหยังปลาคอนบืนขึ้นไปเบิดล่ะค่ะ
มาท่านเจอ
ซาวเบิ่ง
ตาเมื่อยซื้อตัว
มันบ่มีเฮาก็ขึ้นไปเทิง บ่เมื่อยซื่อๆดอกเฒ่า เพราะว่าเฮาซ้ำเฮาต้อนปลาขึ้นไปเทิง ให้มันไปโฮมกันมันจั่งสิจับม่วนอยู่เทิงนี่เด้ปลาเข็ง <laughs>
เสียงสองตัว
หืม
สามตัว
อิหยังสันดินอยู่วางนี่นี่ น่ะ
ไปชิง
เข็ง
ชิงกระไดวะ โอ้ปลาคอขึ้นไปเบิดอีหลีตัวนี้
โอ้เท่าเท่าเท่า
โอ้นี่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 
ตรงฟ้าแล้วเท่า ฮะอิหยังโอ้ยังอยู่อีตัวนี้พี่คู่ใหญ่คู่ใหญ่
นี่ ยังอยู่
มันบืนขึ้นไปเทิงแล้วข่อยเหลียวเห็นแล้วพุ่น เห็นหลังไวๆแล้ว
เดี๋ยวนะ
ข้าตาแนมตัวเทิงเท่าต่ำจกปลาคอใหญ่ละบาด ปลาคอใหญ่หมุดตม
ยังอยู่
ขึ้นอีหลีว่ะเท่า ขึ้นไปเทิงว่ะพุ่นเห็นหลังเลยพุ่นค่ะพี่น้องพุ่นพุ่นมันบืนขึ้นไปพุ่น
เอาไปเดี๋ยวเจ้าไปรัดกันไปเดี๋ยวค่อยเศร้าปลาเค็งกัน
ห้อยต่อพุ่น โอ้ เดี๋ยวให้เฒ่าตำเพิ่นซาวปลาเข็งก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เห็นหลังไวๆเลยอีหลีค่ะ ใช่ล่ะ แนมมาเห็นสะเดิดขึ้นมานี่ว่าหั่น นั่นแม่นอีหลีค่ะ นี่ขึ้นมาเทิงพี่ บืนมาตัวหนึ่งเฒ่าเดี๋ยวเฮาเฮ็ดคู่กันวางนี่ไว้ก่อนแล้วจังไปกั้นทางพุ่น ไปเดี๋ยวเฮ็ดคู่ซอยเฒ่าต่ำก่อนค่ะ เก็บก่อนปลาตัวนี้
บ่มีปลาเด้
มองเจ้ายืนอาจจะบ่มีแล้ว มองเจ้ายืนสาน้ำ
ไปเลยไปยืนมา
เขาแต่ว่าข้อยเห็นโตแล้ววะ น่ะ อยู่หม้องหันน่ะ
นี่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 
ฮะ โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วปลาข้อน้อยค่ะปลาข้อน้อย นั่นน่ะนอนอยู่ในอ่างน่ะ เห็นบ่
โอ้นี่
นั่น โอ้ยโอ้โอ้
เย็บเย็บเย็บ
โอ้ย ใส่งามๆค่ะ นี่ จับสองมือ <laughs> โอ้แห่งคำแห่งรถหลายเนาะ นี่ค่ะ
เบิดแล้วบ่
จกเบิ่งเฒ่าเทื่อมันหมด
เบิดแล้วไปทิ้ง ไปนี่
บวกนี้บ่บัด
พัน ไปขยับมาอีกหน่อยนึง
ฮะ
สาวสินี่ละ
เอาไปทีละหน่อยเนาะ มันสิอยู่บ่ล่ะเฒ่าตั้ม อยู่บ่ล่ะคู่ซ้ำน่ะ
อยู่อยู่
ปลามันก็สิบืนหนีไปแน่ล่ะล่ะเนาะเฒ่าเนาะ เพราะว่ามันก็ถิ่มช่วง โดนเติบอยู่เฮาจังมาก็ได้ หยังล่ะเอาปลาไปนำบ่ เอ้า ใส่คูเลยเฒ่าใส่คูเลย สาปลาออกไปนำ <laughs> ไวแฮงเนาะเฒ่าเนาะ
ไวแฮง
โอ้ย
ไปเลยเด้
ปลาค่อน้อย
โอ้ยเดี๋ยวไป
แม่นอยู่เฒ่า เวลาเฮาก็จำกัดนำเด้ เริ่มค่ำละค่ะย่านได้ไต่ไฟบ่จักแต่ว่าก็สิพยายามเร่งมือค่ะ เฒ่าผู้สาวก็สาวเลยเด้อเฒ่า น้ำซ้ำนิดนึง มันสิค่ำก่อนเอ้า นี่ผมครูอยู่นี่ โอ้ โอ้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 ดูดไปพุ่นซะเนาะ
เต็ม
เอาให้มันได้ เอา สาวบัดนี้เฮา
ไปใส่เบิดอ่ะ
จัก ขึ้นไปเทิงบ่ ขึ้นไปเทิงก็หาไปเรื่อยๆเฮา
หานำไปเรื่อย
เหลือบ่หลายดอกค่ะ นี่เบิ่งมันเหลือซ้ำนี่เองเนาะโอ้ยโดดความคู่เท่าตั้มไปอีกแล้วตัวนี้น้อยนั่น
ๆ
ใครอยุ่นบ่มีน้ำอยู่หันเดี๋ยวจังยางไปจับเอาค่ะ
ไปคิโอ้
ปลาคอปลาคอ อย่าดูถูกปลาขอนเด้อจับไปจับมาก็สิหลายเด้เนี่ยมันหมดขี้ตมเนาะ จับได้ทีละโตทีละโตหลายไปเองเนี่ยบาน มิดเนาะเถาเนาะ
มิดที่ดี
แล้วมีความรู้สึกว่ารอบนี้เมื่อยกว่ารอบก่อนหลายเนาะเถาตามเนาะ
มันบวกไง
มันบวกไงแต่ว่าปลาบ่ค่อยหลายค่ะ
ได้อยู่ดอก
ปลาก็สิบืนหนีไปแน่ล่ะล่ะ แต่อันก็สิพ่อได้เฮ็ดกินแรงอยู่ดอก
ก็สิเริ่มลงแล้วไป
เหลือนกนำกับปานนั้นเด้นี่ น้ำคอนๆซ้ำนึงนี่นกมันบินมานี่ ขาบเลยได้เฒ่า
อุ้ย
หยัง ปลาหยังเฒ่าโอ้ยใส่งามๆตัวนี้แหม ถือเบ็ดนี่ก็หยวบๆได้ซ้ำนี่เนาะเฒ่าเนาะ
นี่
นั่นโอ้นอนคูรูอยู่ เป็นพรางโตอยู่ในขี้ตมว่ะ
เฮ้ยนี่
หยังล่ะ โอ้นานนานนานดูถูกปลาข่อน นานนานนาน ได้จับปลาดูๆสิมีแฮงแน่เนาะเฒ่าเนาะ
คืออยู่เลย
เศร้าเมื่อยแน่เว้ยที่แรก
นั่น เข้าไปเข้ามาไปพี่
จนหายใจทางปากนาน เริ่มร้ายแล้วตัวละเฒ่านั่นๆตัวนึงอยู่ทางหน้าเจ้านั่น มันติดขี้ตม เอาซ้ำเอาได้เฒ่าต่ำถ้ามันค่ำมันมืดก็มื้ออื่นเช้าเราจั่งมาจอบอีก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็สิมุดขึ้นมาอีกคือเก่า
ขึ้นมาอีกที่เก่า
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสิเบิดแสงแล้วล่ะแต่ยังพอได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ดอก โอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยโอ้ยอย่าขวมมาบวกพี่เด้อน้ำแห้งหลาย ขอหน่อยค่ะเอามาผัดผีก่อน
เอารู้นี่
ใส่ ใส่เอ้านี่
อืม
ใส่งามๆค่ะ
นี่
ใส่ นอนเป็นครูอยู่โอ้ขอรอเด้อตัวซ้ำนี่ <laughs> ถ้าครูนี่มันต้องตัวใหญ่เนาะเนาะ
เออปล่อยซะ พอรอ
คันคอรอนี่น้อยๆคอรอ
พอรอแค่แลครู
คูรูคีรีนี่มันใหญ่เด้
โอ้
ใหญ่บ่โอ้ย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 
3 4 ตัวโอ้โห
โอ้ยมันสิมาทางผีได้นี่โอ้ย โอ้ ไปจับมาถนัด สองมือเลยเถาตั้ม
มันมีละ
มันมุกอยู่ในขี้ตม ส่วนมากเป็นปลาใส่นี่ล่ะค่ะม้วนใหญ่ๆมันน่าสิบืนหนีเบิดแล้วล่ะเนาะเฒ่าเนาะ
น้อยแล้วก็ไปปล่อยซะ
ปล่อยซาบ่เป็นหยัง เอาไว้ก็พอแตานกกินซื่อๆมันกินหลายแล้วล่ะปลาน่ะ เนาะเฒ่าเนาะ ช่วงนี้มีแต่แนวมันๆนกก็บ่อึดแนวกิน ปลาก็บ่อึดแนวกิน
เอา
ขอหน่อย มีบ่ ใส่
นี่โอ้โห
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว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  ปลาคอน้อยปลาคอน้อย ให้เฒ่าตามเก็บไปก่อนค่ะบัดนั้นบัดล้างออกงามๆจังเบิ่งเนาะเนาะ
เออ
ตอนนี้มีแต่ขี้ตมค่ะ เอ๊ะคันบ่มีเฮาก็เศร้าแล้ว
ไป
โอ้ย รอบนี้อู้นั่นนั่นนั่นทางหลังนั่น
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นลงหันนั่น
เด้อนี่
เออละซาเบิ่งปลาคอน้อยนั่นเอามา เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย เออ ไป
เออ
ใส่เบิ่งน่ะ นี่ดำปื้อๆค่ะ เดี๋ยวไปล้างเนาะ
ไป
ไปพอดีละขีตะเวนตกดินละค่ะ เดี๋ยวไปล้างปูล้างปลาไปเบิ่งปลารวมเฮานำกัน
ปลาตัวนี้
เอา <laughs> โอ้โอ้ ลงน้ำซะเนาะ โอ้ย ได้เสยปลาเฮาเก็บของไปหาล้างปลาค่ะ อู้ คำมารถแห่งหลายบาทเนี่ย เอาสวิงมาพี่ถือเอา มาถือซอย ขอใส่ขาค้ำซอยเด้อ
โอ้ได้อยู่
ผลงานการเอาปลาคอนค่ะ อู้เอาเนี้ยมาพี่เท้ามา
มันงามอยู่เนาะ
เนี้ยเอามานี่เบิ่ง เออมันสิโดดลงสาก่อน
วางลงรูปบัด
นี่ โอ้ บ่ธรรมดาค่ะ แต่ว่าหันไปเทียบกับรอบก่อนกะอู้ทบเคิงเลยเนาะ ทั้งขนาดปลาทั้งจำนวนปลาเลยเนาะ ม่วนปลาใหญ่ก็สิบืนหนีล่ะค่ะ
โดดออกแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิเลือกเอาปลาเข็งเนาะไว้ถ้าใส่งานแล้วกะปลาคอน้อยนี่เอาปล่อยลงสาเลย
จังซี่
เออ แต่ม่วนตึงๆนี่บ่กี่โตเนาะ 4-5 โตนี่ล่ะเออเดี๋ยวเฮาเลือกไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ จังถ้ากินข้าวแลงนำกันค่ะ เดี๋ยวคัดปลาก่อนเนาะเฮาตำเนาะ
แม่น
อ่ะลุยเลยโดดออกเบิดละค่ะ <laughs> ไปเลือกปลาเฮาเลือกปลาค่ำแล้ว
บ่ได้มีอยู่นี่ สุกเลยนะ
สุกแล้ว พอดีค่ะเด้
โอ้สุดนำเลยเชฟ ครับสุดท้ายครับมื้อแกงหน่อไม้ส้มเนาะ
จ้ะ
ปลาตัวซะนี่แกงหน่อไม้ส้มนี่แหล้วมันแซ่บ
กำลังพอดีเนาะเขาเนาะ เอาน้ำอุจุเนาะเขาเนาะ
โอ้ย
แต่ก็อีจูลงไปห้องห้วยเนี่ย
หอมแห้งพ่อตา
แม่นอยู่บ่
มันลงบ่ล่ะเฒ่า
ลง
ควนเข้าตา
ยุบแล้วเด้อ
เออเอาเลย
เอาเลยแล้วไปเอ้า หาปลาเขา
หอมแห้งเลยพอ
แกงมันสมใส่ผักอีตูเบิดเท่านั้นเนี่ย
แป๊บเดียวเบิดบ่พอ
ถือกันตัวใด
ลมเย็นดีๆจังซี่สดน้ำร้อนเนาะพ่อเนาะ ผักหลายๆเถอะผักหลาย
มักตอนแบบใดเจ้า
เอาละ
ปลาขอนเฮาก็ตอนใหญ่อยู่ด้วย
<laughs> หนูบังเป็นอันนี้เอาตัวพ่อ
บ่
หนูบังแบบว่าให้มันอันนี้นะ
ปลายังกระเสียคือเก่าน่ะดูเลย
ยาวๆ ให้มันแนมมึงคือตัวใหญ่
เรียบร้อย
จังหน่อยบ่เฒ่าเจ้ามักอยู่บ่หน่อไม้ส้ม ข้อยมักอยู่เด้
นะเอาได้หลายสัตว์เออเออเอา
แถม
ไปครับเรียบร้อย
เต็มจานเลย เมนูเฮามื้อนี้สุดยอดเลยพ่อตา
โอ้
มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มามาพี่น้องมา
มาเลยครับพี่น้องมาครับ
เมนูเฮามื้อนี้สุดยอดบ่พ่อ
สุดยอด
<laughs> เสียงสด ตำบักหุ่งของโปรดเฒ่าตั้ม มื้อนี้ใส่กะปูดองนำเนาะช่วงนี้มีกะปูดองนั่นนะ
ยามมันได้ดูยาม
กินแบบบ่ต้องคิดต้องเคืองเลยเฒ่าเพราะว่าข่อยตัดตรงปลายขาแหลมๆมันออกนำแล้ว
ปูมันก็ลงคือกันเนี่ย
แกงหน่อไม้ส้มเนาะโอ้นี่กับทอดปลาแห้งเฮาเนาะเฒ่าเนาะปลาแดดข้าวเดียวค่ะ เครื่องสูบน้ำเฒ่าตั้มทำงานดีคือเก่าเนาะเฒ่าเนาะเฒ่าบี้ให้ข่อยแหน่
แซ่บปะยัง
กรอบๆค่ะ นุ่มเลย ตำบักหุ่งใส่กับปูดอง แซ่บบ่พ่อตาแซ่บนำพ่อเนาะตำบักหุ่งเนาะ
แซ่บอยู่ แต่ยังเล็กกับแกงเนี่ย
<laughs> เท่านี้ถูกใจคักเด้ เมนูโปรดเพิ่น
ปุ่น น้ำจักหน่อยตำบักหุ่งมีน้ำ
กินยาอยู่ตำหงกัน
แซ่บเนาะเฮาเนาะ พ่อตาก็เอาดีไว้ตำบักหุ่งเนาะพ่อเนาะ
มาคือกันได้พอกา
<laughs> น่ะ คักๆๆ หน่อไม้ส้มเราก็ขาวดีคัก
คนมีฝีมือเนี่ยนะ
กุ้มปีอยู่ดอกหน่อไม้ส้ม โดนๆแกงเทื่อหนึ่งแซ่บอยู่ค่ะแกงใส่ปลาข่อน้อยเนาะ
คันผู้เฮ็ดบ่เป็นเนี่ยบ่ขาวจังซี่ได้ดูเลย
แม่นเนาะ
อ่ะกินข้าวก่อนเฮามื้อนี้ก็อากาศเย็นๆค่ะลมพัดวีๆเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเริ่มจะเข้าฤดูหนาวแล้วล่ะปลายฝนต้นหนาวเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
แม่น
จักหน่อยนี่ก็โอ้หาน้ำห้วยน้ำหองละเฮาเนาะอ่ะกินข้าวก่อนค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ เพิ่นแซ่บตำบักหุ่งเพิ่นว่าเฒ่าต่ำ <laughs>
เพราะว่ามันป่าในคลองนี่สิบ่มี หลายเติบอยู่เลย
นี่บาดที่นี่ ช่วงเฮาเกี่ยวข้าวแล้วนี่เฮาถ้าเอาของขึ้น
จังว่าเนี่ย
หม้องพ่อเอาควายลงนอน
จังพออัดไว้
เออ หม้องนี้ก็ใช้ได้ มันมีหญ้าเนาะค่ะเนาะ
จังพออัดไว้ มันบ่ลงกับอยู่นั่นเลย
แล้วก็พอ
มันบ่ลงมันก็คักอยู่
แม่น งัวบ่ลงก็มี
เนาะ เนาะ